ปูหินเพศเมียลุยไปในดงพริเทิลครั้งแล้วครั้งเล่า นี่คือสิ่งที่มันเสาะแสวงหา ตัวผู้ที่หล่อและแข็งแรง แต่มันไม่ค่อยทำท่าตื่นเต้นนะ ควรทำเป็นเล่นตัวจะดีกว่านะ บัดนี้เมื่อถูกโอบอย่างสุขสมโดยก้ามทรงพลัง ตัวเมียก็หันไปเผชิญหน้ากับตัวผู้ และตอบสนองการลูบไล้เล้าโลมได้ ทั้งคู่อาจกอดกันอยู่เช่นนี้อีกหลายวัน ก่อนจะผสมพันธุ์กันในที่สุด ปูหลากหลายพันธุ์อาจถูกพบขณะเดินในสวนดวงดาวนี้ ปลาดาวบริเทิลละลายภายใต้เท้าแหลมๆของปู ปูแกะหรูหราน้อยกว่านั้น มันแก่แล้วล่ะ และกระดองแข็งๆก็ปกคลุมด้วยพืชใต้น้ำ ปูที่เด็กกว่าก็จะผลัดกระดองของมัน แต่กระบวนการนั้นจะหยุดเมื่อมันแก่ตัวลง พวกเพรียงเริ่มโตและหนักอึ้ง จำกัดการเคลื่อนไหวของข้อต่อของมัน แต่ชะตาของปูอาจโรแมนติกกว่านั้น พืชน้ำที่เติบโตบนกระดองของมันฟูขึ้น แต่ละวันเมื่อพืชน้ำโตขึ้น เจ้าปูแก่จะพบว่าเท้าของมันเบาขึ้นเรื่อยๆ และแล้ววันหนึ่ง มันก็จะไม่สัมผัสแนวหินเลย และจะล่องลอยเท้งเต้งไปเรื่อยๆ